อ๋ออ๋อไม่ค่อยดีอ่ะอ่ะเปลี่ยนกลับโอ้เชิด เอาก็ผมก็ขึ้นมาลอง ขับอยู่ ตอนนี้ก็ยัง อยู่ในซอยอยู่นะครับ ก็ มี แขกรับเชิญสักหน่อยหนึ่งก็คือเพื่อนรัก เขาอยู่หัวใหญ่อ่าไทยรัฐออนไลน์นะฮะเขาขับอยู่ก็เลยจะมาขอแจมเขานิดนึงแล้วกันเป็น เป็นเขาเรียกอะไรผีข้างบ่อน <laughs> เฮฮาเฮฮาสนุกสนุกเพราะว่าเออเราขี้เกียจลองไงเพราะว่า ไม่งั้นกว่าจะถึงเวลาที่เราได้ขับเนี่ยมันก็โอ้ยนานนานคนก็จะลืมไปแล้วว่าที่เราเคยพูดไว้ว่า ต่อให้ Toyota เพิ่มแรงม้าขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยพอขับจริงมันก็ขับสู้ Raptor ไม่ได้ก็เพราะไม่ได้อยากจะย้ำนะแต่แบบ มันคนละเลเวลคนละราคาคุณ
คนละราคา
ทำไมทำไมคนในสังคมออนไลน์ชอบไปเปรียบเทียบกันอ่ะผมก็
เอ่อขวา
คือถ้าคือถ้า Toyota นะเขาเอาจริงนะผมเชื่อว่าเขาทำได้แต่ทำไมเขาไม่ทำเพราะว่ามัน ไม่ชัวร์ว่าทำมาแล้วจะขายได้ <laughs> ว่ะแล้วราคาไม่ก็แพง
นี่เป็นเส้นเลียบแม่น้ำ ในอำเภอบางไทร
อ่ะอยุธยา
ทางนี่ก็จะหลากหลายตอนนี้เป็นทางลาดยางซึ่ง รถบรรทุกวิ่งเยอะทางจะลุ่มๆด่อมๆมาก
อืม
เขาบอกว่าเขาเอาแหนบออกไปสองเหลือสาม
เฮ้ยแต่ไอ้เรื่องเรื่องนุ่มๆรู้สึกตั้งแต่ออกออกรถมาแล้วเฮ้ยเวลาเจอไอ้พวกไอ้หนอนกลางถนนเนี่ยเฮ้ย
ใช่ใช่ในเมื่อ
กระแทกแรกมันจุ๊บจุ๊บเออมันนุ่มเนียนอ่ะนี่รู้สึกได้โอเค
และทางทีมวิศวกรก็บอกด้วยว่าปรับค่าสปริงกับค่า K สปริงใหม่ปรับ
อือฮึ
การ absorb ของโช้คใหม่หมดเลย ก็ดีขึ้นนะเนี่ยนั่งแล้วดูเนี่ยผิวถนนเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ยดูนั่งสบาย
ใช่ใช่ถ้าในในเรื่องของความ comfort แล้วอันนี้รู้สึกเลยว่าเฮ้ยหนึ่งมันไม่เด้ง
อ่านั่งสบายรู้สึกเลยว่านั่งดีสบายขึ้นใช่
เฮ้ยปิกอัพยกสูงแม่งเด้งที่แบบแป้งปัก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 ใช่ป่ะเต้นเต้นอันนี้แม่งออกแนวนุ่มว่ะ
ใช่เต้นนั่งไม่สบาย อันนี้ดีขึ้น
ถ้าในเชิงนี้ใช้ได้เห็นด้วยเลย
ส่วนกำลังก็ เปลี่ยนแกนเทอร์โบ ใส่เป็นเทอร์โบใหญ่ขึ้นแล้วก็ใช้ตลับลูกปืน ball bearing
โดยปกติอ่ะไม่
อืม
มี test รถมายี่สิบสามสิบปีนะ
อืม
Toyota เป็นแบรนด์ที่จะอ่ะพูดง่ายๆญี่ปุ่นเลยดีกว่าขี้เหนียวเรื่องแรงม้าเรื่องแรงบิด แรงม้าไม่บิดจะชอบต่ำกว่ายุโรปตลอดแต่ว่าข้อดีของ Toyota นะที่ขึ้นชื่อตลอดเวลาคือรถกูตอนตื่นเช้ามาสตาร์ทติดแม่งไม่เคยเสีย
เรื่องความคงทนนี่ก็ต้องยอมรับนะว่าแบรนด์
เออ
Toyota นี่รักษามาตรฐานมานานมากนะเรื่องเรื่องความคงทนซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญต่อการใช้งานในรถในประเทศไทย
เพราะ Toyota เป็นแบรนด์ต้องเข้าใจว่าแม่งเบอร์หนึ่ง ขายรถทุกทั่วโลกทุกประเทศเออคือทุกประเทศทั่วโลกนะซึ่งบางทีเนี่ย
อือฮึ
คุณจะทำรถมารุ่นหนึ่งเอาใจคนทั้งโลกเฮ้ยมันยากมากเออตรงนี้กูเข้าใจ Toyota เลยว่ะแต่ว่า เนี่ยอย่างเช่นตัว Revo ที่ออกมาใหม่ๆมัน คือตอนก่อนออกนะเขาคุยโอ้มันจะต้องมันจะเท่มันจะอะไรมากแต่พอไปมามันงั้นงั้นหน้าตามันน่ะ จนมาถึงนี่ไอตอนนี้พอ
อือฮึ
minor change ซึ่งที่ที่เห็นเห็นอยู่ในข้อมูลเขานะเขาบอกให้มีทีมคนไทยที่ไปช่วยเรื่องการออกแบบ เอออย่างนี้แล้วพออย่างที่ทุกคนเห็น ตอนนี้มันดูดีกับไอ้รุ่นที่แล้วเอ้ยก่อน minor change เยอะไหมโอ้โหสุดๆใครๆเห็นตอนนี้เห็น Revo ไหมเอ้ยดีไซน์แม่งแจ๋วอ่ะดีขึ้นเยอะ
แต่ราคาก็นะราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
เออ ใครจะไปคิดว่า Toyota จะจัดเครื่อง สองร้อย แรงม้ากับ ห้าร้อย นิวตันเมตรมาให้
ใช่โดยเฉพาะแรงบิดเนี่ยผมได้ลองทดสอบไปเมื่อสองวันก่อนที่เส้นทางศรีสวัสดิ์เนี่ยโอ้โหแรงบิด เยอะมากคือก็ หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าลูกค้าจะเอารถอยู่หรือเปล่าเพราะว่าแรงบิดเยอะมากเยอะกว่าตัวเดิม มากเลย
บอกเลยเนี่ย ถ้านั่งเรื่องความนุ่มนวล เฮ้ย อันเนี้ยผ่านมา
ใช่
สำหรับปิกอัพยกสูงขนาดนี้แล้วนุ่มขนาดนี้นะ
ใช่แล้วถนนเนี่ยดูเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหลังเต่าเนี่ยเยอะแยะไปหมด
แม่งใช้ได้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูถนนที่เราวิ่งนะหมุนหมุนให้ดูอ่ะ
ถนนนี่โอ้โห ถนนนี่ดูไม่ได้เลยเนี่ยฮะพังละคือเป็นถนนที่พังอ่ะเพราะรถสิบล้อวิ่งเยอะมาก
มันมีคลื่นมัน
เละอะฮะ
จุบจับแต่ว่า
เนี่ยเนี่ยรู้เลยว่าถ้าทำมาช่วงล่างทำมาไม่ดีนี่นั่งกระเด้งเลยเนี่ย
พวกเรานั่งกันได้สบายแบบเออนุ่มนวลไม่อย่างกับอย่างกับรถเยอรมันหมดเนี่ย
ครับ นั่งนั่งช่วงล่างเซ็ตมาดีเซ็ตมาดีจริง
เนี่ยข้อดีของมันจริงๆนะเออโอเคอันนี้ได้ได้ได้ไม่ว่าเลย
ๆนั่งสบายขึ้น
จะได้ ตอนนี้สเปคของเครื่องเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วเป็น สองร้อยสี่ แรงม้านะฮะก็ แล้วก็ แรงบิดขึ้นมาเป็น ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่ง ก่อนหน้านี้มันก็จะมีรุ่นที่เขาไปจูน อี ซี ยู อยู่แล้วไอ้สองร้อย แต่คือตัวเลขมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น่าแปลกใจ คือในบล็อกนี้มันทำได้อยู่แล้ว แต่ว่า สำหรับ Toyota เขาต้องคำนึงถึงว่าเฮ้ยเพิ่มความเร็วเออเพิ่มความแรงแล้ว
อือฮึ
เครื่องไม่จะพังหรือเปล่า
อือฮึ
Toyota จะไม่มีเครื่องพังเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขาต้องมีการปรับเปลี่ยนที่บางอย่างเพื่อที่จะ ทนกับไอ้แรงบิด ห้าร้อย ได้นะครับ อ่า ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหา Toyota ชัวร์ๆส่วนมาก เรื่องพังไม่น่ามี เอาก็ตอนนี้ถนนเริ่มโล่งจะมาลองลองกดดูนิดนึงแล้วกัน ว่าอัตราเร่งเอ่อทันใจมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าอย่างว่านะฮะรถนิวตันเมตรกับเกียร์อัตโนมัติหกสปีด คงไม่ขี้เหร่แล้วครับ อืมแปดสิบร้อยหนึ่งไหลเรื่อยๆครับ อ่ะ เอาเบรกนะ หัวแต่เร่งดีมาก ไม่เร็วไม่เร็วคือ เรื่องความแรงไม่ต้องห่วงนะ ตัว Revo Rocco เครื่องอัปเดตเนี่ย โอเคตอนนี้ผมจะแค่ประมาณร้อยหนึ่งเปลี่ยนเลนอ๋อ
อะไร
เสียวปะ
ไม่
ไม่เสียวเหรอ
ก็วูบอะ
มัน
ไปเลยอะวูบ
นี่ร้อยเดียวนะร้อยเดียวเปลี่ยนเลน อ๋ออ๋อไม่ค่อยดีอ่ะอ่ะเปลี่ยนกลับโอ้เชิด เชี่ย
ทำไมอะ
มึง
โอ้มันโยนมันโยนเหรอ
ไม่เสียวอ่ะ คือแรงทางตรงนะครับ เปลี่ยนทิศทางมัน ไม่ได้ เหมือนแบบแบบนั้นเลยนะ
เหมือนเป๊ะเหมือน รถที่
โอ้นี่คือรถที่ยกสูง
แรงกว่า
ซึ่งคุณต้องขับด้วยความถ้าขับด้วยความเร็วนะ
ต้อง
ต้องระวังมากๆ ผมขอเตือนเลยนะ
กำลังเยอะมากเลย
วิ่งเบรก
โอเคไหม
พอได้
อืม
ไม่น่าเกลียด
ข้างหลังจะเป็นดัม ตามปกติของปิกอัพ
ซึ่งเวลาดูรีวิวเมืองนอกนะเขายังต้องการให้ปิกอัพมีเบรกหลังเป็น disc นะ
ใช่
ซึ่งอย่างที่ว่าอย่างถ้ามันมันพรีเมียมจริงอย่างโฟกเอามาหลอกอะไรเงี้ย
อืมมันเป็นดิสหมดแล้วใช่เป็นดิสเบรกหมดแล้ว
เป็นดิสไหม อ่าฮะอ่าฮะก็โอเคก็นี่ก็เรื่อง cost ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าญี่ปุ่นอย่าไปคาดหวังมาก
อืม
เขาขายรถเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรนิดเดียวเนี่ยมันเป็นเงินเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าไม่เป็นจริงเขาไม่เขาไม่ให้เลยนะ นะอย่าง อันหนึ่งที่ผมไม่ไม่ชอบจริงกับ ถึงทุกวันนี้กับ Toyota กับล็อกโดยเฉพาะรุ่นรุ่นรุ่นประหยัดไหม อย่างเช่น Vios หรือว่าหรือว่าตัวนี้ก็มีเนี่ย
พลาสติกพลาสติกฉีก
เป็นพลาสติกฉีกแล้วเราว่า
อืมพลาสติกฉีกขึ้นรุ่น
เราก็ทำเป็นรอยเย็บ ซึ่งอันเนี้ย คือจะทำให้มันเหมือนหนังทำไม ถ้าเป็นของปลอมอ่ะ อันเนี้ยมันการดูถูกคนใช้นิดนึงว่ะ
อืม มันแปลกๆนะ
คือถ้าเป็นพลาสติกพลาสติกไปเลย แต่
หรือไม่ก็เป็น soft top ไปเลยฮะหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ไป
ตัว Fortuner เขาทำเป็นเย็บอ่าเป็นของจริง
มันก็เป็นต้นทุนไงอย่างที่บอกไง
แต่เนี่ยมันตัว Rocco แล้วนะล้านสองกว่า
อืม
สมควรที่จะได้ทรีทเมนต์เดียวกับ Fortuner ไหมล่ะ เราอยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าว่ะ เวลามีน้อยก็มาแอบขโมยเขาขับไง <laughs> ก็ตอนนี้ก็จอดอยู่ที่บ้านเพื่อนมืดแล้ว แต่ว่าก็มาสรุปแล้วกันว่าโจทย์ของเราคืออะไรว่า Toyota เพิ่มแรงม้ามาให้ตัว Revo เนี่ย Rocco เนี่ยมันเทียบเท่ากับ เอ่อ Raptor แต่หลายๆเจ้า ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ย มันเป็นตัวเลขมหัศจรรย์นะ ทุกคนต้องมาหาตัวนี้ มันแรงเท่ากันไหม แรงแรงเท่ากันละ อัตราเร่งดีมากคันนี้ แต่ว่าเมื่อขับขี่จริงๆเนี่ย ด้วยความเร็วคุณจะต้องมีการเลี้ยวไปเลี้ยวมาเข้าโค้งการเบรก ตรงนี้มันสู้ Raptor ได้ไหม บอกเลย ไม่ได้ คนละเรื่อง อันนี้เปลี่ยนเลนทีมีที่ความเร็วร้อยมีเสียว คือไม่ได้ว่ารถคันนี้ แต่ว่ารถประเภทนี้เขาไม่ได้ทำมาเพื่อซิ่งบอกไว้เลยนะครับ คุณอยากซิ่งคุณไปหาเวอร์ชันโหลดเตี้ยอะไรเงี้ยอ่ะไปจากทางนั้นเลย จุดศูนย์จุดศูนย์ถ่วงมันจะต่ำอ่ะมันจะเข้าโค้งได้ดีกว่า นี่คือรถยกสูงเพื่อ offroad เขาจะเก่งตรงไหน เก่งตรงปีนป่ายข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ Raptor โอเค ก็ offroad ได้แต่ว่าเขาเน้นเรื่องการขับความเร็วบนทางฝุ่นอย่าง cross country เรื่องความมันอ่ะเอ่อขับลูกรังนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Rocco จะเป็น conventional คือเป็นรถ pick up ยกสูง double cab ทั่วไป สี่คูณสี่ ซึ่งเหมาะสำหรับทำอะไร เหมาะสำหรับที่ทุรกันดารน้ำท่วมไปได้ขึ้นเขาสร้างถนนมีคูขระนั่นแหละ นี่คือรถประเภทนั้นนะครับ ไม่ให้รถซิ่ง ซึ่งก็ในความแรงของมันอาจจะต้องระวังกันนิดนึง เพราะว่าช่วงล่างเขาไม่แนวซิ่งเขาเป็นแนว offroad นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้ว โอเค ถูกกว่า Raptor เยอะ โอ้โห มันไม่ต้องไปแข่งกันหรอก ห่างมากราคา Raptor มันแพงเวอร์ๆก็จริงนะฮะ แต่ว่าอะหลายๆคนก็จะบ่นว่าตัว Revo เนี่ย ราคามัน Revo Rocco เนี่ย ราคาล้านสองกว่าจะล้านสามมันก็แพงเกินไปหน่อยปะก็น่าจะเอาไว้สำหรับแฟนพันธุ์แท้ของของ Toyota จริงๆ ซึ่งก็ต้องกัดฟันกันนิดนึงนะฮะ